ต้นเดือนมาแล้วนะครับ เราก็ต้องหาคนเช่าเข้าห้องใหม่ หาเจ้าของห้องใหม่ หาผู้เช่าเข้ามาใหม่ๆ นี่แหละคืองานเอเจนต์อิสระของเรา เคยเหนื่อยกันไหมครับ เคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมครับว่าเราจะทำอย่างเงี้ยไปจนถึงเมื่อไหร่ ปอตั้งคำถามครับ ปออยากจะแนะนำน้องๆนะครับที่อยู่ในอาชีพนี้นะครับ เงินดีก็จริงพี่เข้าใจแต่เราต้องวิ่งหาลูกค้าทุกเดือนนะครับ พี่ก็อยู่ในอาชีพนี้พี่ก็ยังทำอยู่นะครับ ปออยากจะให้ลองเปิดใจกับอีกอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพตัวแทนประกันชีวิตครับ โคตรตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะครับ เราเก็บค่าเบี้ยประกันลูกค้าเนี่ยลูกค้าต่ออายุทุกครั้งเนี่ยเรายังได้ค่าคอมปีต่ออายุ ดูเส้นกราฟของปอได้นะครับ ว่ารายได้เติบโตขนาดไหน เราจะได้นะครับสวัสดิการที่ดีด้วยต้นทุนที่ถูกที่สุด เราซื้อเองใช้เองก็ได้นะครับและพี่อยู่มาแล้วปีที่9นะครับรายได้ทะลุ 3 ล้านแล้วนะครับ อยากจะให้น้องเปิดใจนะครับ เราอยู่ในธุรกิจที่ดีนะครับ มีทั้งลูกค้าที่เป็นเจ้าของห้องนะครับ เป็นผู้เช่านะครับ ซึ่งสามารถเปิดตลาดการขายประกันใหม่ ๆ ได้นะครับ พี่ปออยู่นนทบุรีนะครับ หากน้องๆอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ เข้ามาปรึกษาสอบถามได้ครับ ของพี่ทำของกรุงไทยแอคซ่านะครับ เป็นแบรนด์ประกันชั้นนำของประเทศเช่นกันนะครับ ปรึกษาโครงสร้างรายได้ได้ตลอดเวลานะครับ วันนี้ก็ขอฝากอาชีพใหม่ๆไว้เท่านี้นะครับ และเจอกันครับ